สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ หลังจากที่ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยหลักการและประสบการณ์ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว MG ตัว HS นะครับ ซึ่งเป็นตัวไฮบริด นะครับหลังจากเพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับมีการนำเทคนิคใหม่ๆเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับก็ได้นำเจ้าตัว MG นะครับให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับทำการแก้ไขระบบนะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงที่มากับเจ้าตัว MG ตัวไฮบริดคันนี้นะครับก็เป็นของ BOSE เดี๋ยวเราไปดูกันครับวันนี้เราจะทำการแก้ไขระบบในส่วนตรงไหนกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับซึ่งเป็นของ BOSE ในรถ MG ตัว HS นะครับเป็นตัวไฮบริด นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยวหลังจากที่เราได้ทำการถอดแผงประตูนะครับเรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นของ BOSE นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เราจะทำการแก้ไขระบบในส่วนตรงไหนกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับซึ่งเป็นของ BOSE นะครับซึ่งมากับรถ MG นะครับตัว HS นะครับอันดับแรกนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะทำการเปลี่ยนลำโพงนะครับซึ่งลำโพง BOSE นะครับที่มากับทาง dealer ตัวนี้นะครับทำงานในย่านความถี่ low นะครับเพื่อมาช่วยเจ้าตัว sub นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยเนื่องจากใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่า vibration ค่อนข้างสูงนะครับหรือว่าเป็น noise เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราจะทำเป็นตัว mid high นะครับส่วนเจ้าตัว sub นะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าตัว sub นะครับซึ่งเป็น SubWoofer ขนาด 4 นิ้วอยู่ทางด้านท้ายรถนะครับทำงานในย่าน sub นะครับเพื่อให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวล นะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับหลังจากที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับได้นำรถให้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับด้วยหลักการแล้วก็ประสบการณ์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับวันนี้ผมมีเป็นตัว ไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เป็นที่ทราบมาดีนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ 80-90% นะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็อยู่ในส่วนตัวประตูนะครับโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงให้เจ้าตัวลำโพง midrange ทำงานนะครับเนื่องจากโครงสร้างนะครับซึ่งเป็นโลหะ นะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ค่า reflection คืออะไรครับก็คือการสะท้อนนะครับอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับเรามาดูในส่วนที่2นะครับก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพงตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับก็จะใช้เจ้าตัว spacer นะครับเป็นตัวรองนะครับเพื่อมายึดเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับใช้เจ้าตัว spacer ซึ่งเป็นรูปร่างแบบนี้ ซึ่งเป็นวงแหวนนะครับมาทำการ แปะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับก็ยึดลำโพงเข้าไปการติดตั้งในรูปแบบนี้เป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเป็นเบาะมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งตัวลำโพง midrange เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงเห็นไหมครับ ดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งเห็นไหมครับมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบานะครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีไม่เกิดเป็นโพรงอากาศ และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว enforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นแล้วมาดูการซับเสียง นะครับนะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งตัวแผ่น damp นะครับมาดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัวลำโพง midrange เห็นไหมครับ นะครับเรามีการสร้างตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเห็นความแตกต่างครับแบบนี้เราไม่ใช้นะครับเราหลีกเลี่ยงไม่ใช้เราสร้างตัว spacer มาให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ เพื่อมารองรับโครงสร้างจากตัวลำโพง midrange นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ลำโพงของยี่ห้อ Belic นะครับซึ่งเป็นลำโพง high-end จากอิตาลีนะครับมาทำการติดตั้งในระบบ พร้อมกับทำการติดตั้งตัว Extra Link เข้าไปนะครับดูฮะดูวัสดุที่เรานำมาใช้เป็นวัสดุเกรด A มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงนะครับของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับแค่พูดว่าเสียงดีอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องมาชมนะครับขั้นตอนนะครับทั้งเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพงนะครับวันนี้ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ในรถ MG คันนี้นะครับเรามาดูนะครับ เทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Calibrate นะครับมาทำการติดตั้งเห็นไหมครับซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบานะครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นลายตัว body เราเห็น นะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมันทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วดูการซับเสียง นะครับ นะซับเสียงได้ดีมากๆนะครับไม่มีค่าพวก vibration เลยนะครับแล้วเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับหลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาทำการสร้างตัว spacer ทำไมไม่ใช้เจ้าตัว spacer นะครับซึ่งเป็นรูปสำเร็จ นะครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติกเป็นโลหะเป็น rubber นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับวันนี้ผมมีเป็นไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับ ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange นะครับซึ่งโดยทั่วไปนะครับในการติดตั้งตัวลำโพง midrange ชิ้นใหม่ก็จะใช้เจ้าตัว spacer แบบนี้ เป็นรูปแบบสำเร็จนะครับมาทำการแปะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับแล้วก็ยึดลำโพงเข้าไปนะครับการติดตั้งในรูปแบบนี้นะครับเป็นการติดตั้งในรูปแบบเดิมๆนะครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบนะครับจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็ได้นำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident พร้อมกับทำการติดตั้งตัว extra link เข้าไปในระบบนะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงนะครับมีการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับแบบนี้เราไม่ใช้นะครับเห็นความแตกต่างนะครับเราไม่ใช้แบบนี้นะเราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เหมาะสมกับรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไปในระบบนะครับ วันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ลำโพงนะครับของยี่ห้อ Belic นะฮะซึ่งเป็นลำโพง high-end จากอิตาลีนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปในระบบนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิค ในการ modify เจ้าตัวตู้ sub ซึ่งเป็นของ Bose นะครับซึ่งติดตั้งมากับรถ MG ตัว HS นะครับเรามาดูครับอันนี้ก็เป็นตัวโครงสร้างนะครับของเจ้าตัวตู้ sub นะครับเห็นไหม ซึ่งเป็นของ Bose นะครับวันนี้เราก็ได้ทำการถอด sub ออกมานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าพวก standing wave เพื่อให้ sub นะครับทำงานนะครับให้เบสได้แม่นยำหนักแน่นนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำเจ้าตัว sub นะครับ ซึ่งเป็นของ Bose นะครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบเข้าไป นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับว่าไอ้ sub ซึ่งมีไซส์ขนาดแค่ 5 นิ้วเนี่ยหลังจากที่เราทำการ modify ตัวตู้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเป็นของ Bose นะครับที่มากับเจ้าตัว MG นะครับตัว HS นะครับตัว Hybrid ครับเราก็ได้ทำการอัปเกรดโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับชุดหน้าชุดหลัง พร้อมกับทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับซึ่ง sub มีไซส์ขนาด 5 นิ้วนะครับเราก็ได้ทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับเพื่อลดค่าพวก standing wave นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับใน system นะครับเราก็ยังได้ทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ ของทางค่าย Alpine นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ พร้อมกับทำการนะครับทำการ mix เสียงใหม่ นะครับเราก็ทำการ mix เสียงใหม่นะฮะ นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ทำการนะครับ ใช้เจ้าตัวนะครับเป็นตัวแอปพลิเคชันนะครับมาทำการวัดค่า RTA นะฮะเพื่อให้การปรับแต่งค่าพารามิติกมีความแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังนะครับ ให้สังเกตนะครับการทำงานของเจ้าตัว sub นะครับทำงานได้แม่นยำนะครับ ได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ และได้soundstage ที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบนะครับ มิติและวิธีเสียงดูนะครับ ให้สังเกตนะครับการทำงานของตัว SubWoofer นะครับทำงานได้เบสที่แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่นนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ
When she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. She's always gone too long. Anytime she goes away. I wonder this time where she's gone. Wonder if she's gone to stay. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. Anytime she goes away. I know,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  I know. I know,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  I know. I know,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  I know.
I know, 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 I know.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ การทำงานของเจ้าตัว sub เนี่ยนะครับทำงานได้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการแก้ไขระบบนะครับ ตัว sub เราแทบไม่ได้ยินเลยนะครับ เราได้ยินแต่เจ้าตัวลำโพง mid นะครับ ซึ่งทำงานได้แค่ low ๆนะครับเวลาทำงานปุ๊บนะครับ มันก็เกิด noise นะครับ เกิดการพวกสั่นกระพือหรือค่าพวก voice vibration ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เราก็ได้ทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub นะครับ เพื่อให้ sub ทำงานได้แม่นยำนะครับ ให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวล พร้อมกับทำการอัปเกรดนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดหน้าชุดหลัง นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ เพื่อให้คุณภาพเสียงนะครับ ได้ตาม character ที่เพื่อนสมาชิกต้องการ และนอกจากนั้นนะครับ เราก็ได้ Sound Stage นะครับอยู่บน dashboard นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว MG ตัว HS นะครับตัว Hybrid นะครับ อยากจะได้ที่เบสที่หนักแน่นและรูปทรงเบสที่ดีนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราก็มีขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดนะครับหรือการแก้ไขระบบนะครับ ที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการแก้ไขระบบเครื่องเสียงนะครับ ซึ่งเป็นของ Bose ในรถ MG ตัว HS คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ